ข้อมูลสถานการณ์ปริมาณขยะมูลฝอยชุมชนในประเทศไทยของเรานี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยประมาณกันว่า ประเทศไทยของเราทั้งปีเนี่ยมีขยะอยู่มากถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน หรือคิดแล้วก็คือเป็นตึกใบหยกสอง ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบตึกมารวมกัน แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมีขยะมูลฝอยถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน ตันต่อวัน หรือประมาณว่าคนคนหนึ่งในประเทศไทยเนี่ย ผลิตขยะเฉลี่ยกันนะครับ วันละประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าประเทศไทยของเรากำลังเผชิญวิกฤตปริมาณขยะล้นบ้านล้นเมือง ดังนั้นจึงเป็นวาระที่เร่งด่วน เป็นวาระสำคัญของชาติที่ต้องมาร่วมกันจัดการขยะ คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามีองค์ความรู้ ในเรื่องของการจัดการขยะที่เราเรียกว่าหลัก สาม อาร์ ห้า ดี สี่ ประเภท หลักการนี้ก็คือ การจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ ได้แก่ reduce ลดปริมาณขยะ reuse แปลว่ามีการใช้ซ้ำสิ่งของต่างๆ ใช้ของอย่างคุ้มค่าก่อนที่จะทิ้งเป็นขยะ เรียกว่าการใช้ซ้ำ และก็การ recycle คือการนำขยะมาดัดแปลงมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ ส่วนคำว่า สี่ ประเภทก็คือประเภทของขยะซึ่งมีอยู่ สี่ ประเภท ได้แก่ขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะพิษหรือขยะอันตราย ส่วนคำว่า ห้า ดี หมายถึงการที่จะทำให้ครัวเรือนเนี่ยร่วมกันทำให้เกิดการจัดการขยะที่มีความดีงามขึ้นมา ห้า อย่าง ห้า ประการ ได้แก่หนึ่ง มีบริเวณบ้านสะอาดดี สอง มีการจัดการขยะทั่วไปดี สาม มีการจัดการขยะอินทรีย์ดี สี่ มีการจัดการขยะรีไซเคิลดี และ ห้า มีการจัดการขยะพิษ หรือจัดการขยะอันตรายได้ดี ดังนั้นคณะของเราเนี่ยจึงได้นำหลักการที่เรียกว่า สาม อาร์ ห้า ดี สี่ ประเภทนี้ ออกเผยแพร่ ออกบริการวิชาการแก่ชุมชนต่างๆ
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะสาธารณสุขศาสตร์ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตามแผนงานยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งคณะสาธารณสุขศาสตร์ก็ได้ดำเนินโครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบ ด้านการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งพื้นที่เป้าหมายที่เราจะลงไปดำเนินการประกอบไปด้วยจำนวน สอง หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านโคกศิลา จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน และหมู่ที่ สิบสี่ บ้านฉัตรมงคล จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ครัวเรือน ในการจัดกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นรณรงค์เสริมสร้างจิตสำนึก ความรู้ความเข้าใจ ถึงแนวทางในการลดปริมาณขยะ การแยกขยะ การนำขยะไปใช้ประโยชน์ ให้แก่ชุมชน ประชาชน และเยาวชนในพื้นที่ สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนชุมชนนำหลักการจัดการขยะ สาม อาร์ มาใช้ในการจัดการขยะในระดับครัวเรือน ประกอบด้วย Reduce Reuse Recycle สาม เพื่อพัฒนาชุมชนต้นแบบ ด้านการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร ซึ่งสามารถให้พื้นที่ข้างเคียงมาศึกษาดูงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันได้ สี่ เพื่อพัฒนาแกนนำเครือข่ายประชาชนที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ไปยังชุมชนอื่นได้ และ ห้า เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนจากการขายขยะรีไซเคิล และเกิดการทำงานเป็นทีม สำหรับรายละเอียดผลการจัดกิจกรรมตามโครงการดังกล่าวประกอบด้วยกิจกรรมหลักๆอยู่ เจ็ด กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย อสม ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน สอบต.ในพื้นที่รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยเหนือ สอง กิจกรรมเดินตรวจเยี่ยมครัวเรือนให้ความรู้ด้านการจัดการขยะมูลฝอยที่ถูกต้องทั้งหมู่ที่หนึ่งบ้านโคกศิลา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หลังคาเรือน และหมู่ สิบสี่ บ้านฉัตรมงคล หนึ่งร้อยสามสิบหก หลังคาเรือน สี่ เพื่อเป็นการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งเราได้เลือกพื้นที่หมู่ สิบสี่ บ้านฉัตรมงคลเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร ห้า กิจกรรมนำชุมชนนำตัวแทนอสม ไปศึกษาดูงานการจัดการขยะมูลฝอยที่เป็นต้นแบบในพื้นที่ตำบลหนองพลวง จังหวัดนครราชสีมา หก กิจกรรมสร้างบ่อหมักก๊าซชีวภาพจากเศษอาหารจำนวน สอง บ่อ ซึ่งเราได้สร้างเป็นบ่อต้นแบบจำนวน สอง บ่อ ได้แก่บ่อที่หนึ่งก็คืออยู่ที่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมควรหมู่หนึ่งโคกศิลา ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่สมควรก็สามารถที่จะใช้แก๊สจากการหมักขยะเนี่ยแทนแก๊สหุงต้มนะครับ หรือเรียกได้ว่าสามารถลดรายจ่ายครัวเรือนได้ ซึ่งประหยัดลงไปเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนบ่อที่สองนะครับเราได้สร้างเป็นบ่อต้นแบบไว้ที่วัดฉัตรมงคลนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็ได้ใช้ประโยชน์จากแก๊สชีวภาพตรงนี้มาใช้ในการหุงต้มในการประกอบอาหาร และสุดท้ายกิจกรรมที่เราลงไปช่วยให้ชุมชนได้จัดการขยะให้เกิดความยั่งยืนก็คือ กิจกรรมเชิญพี่น้องประชาชนทั้งสองหมู่มาประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดกติกา ของชุมชนด้านการจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จทั้งสองชุมชนได้มีกติกา มีระเบียบที่จะดำเนินการร่วมกันรับผิดชอบร่วมกัน เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อ จัดการขยะให้พื้นที่ชุมชนตัวเองเป็นชุมชนปลอดขยะต่อไปสำหรับพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยเหนือเนี่ยมีปัญหาด้านการจัดการขยะเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีพื้นที่รองรับขยะทำให้เกิดปัญหาหาสถานที่ทิ้งขยะไม่ได้ งบประมาณของอบต.ก็ไม่มีเพียงพอที่จัดการบุคลากรก็ขาดแคลนนะครับ ดังนั้นคณะสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยจึงเห็นความสำคัญของปัญหานี้ประกอบกับเรามีบทบาทในการที่จะลงไปบริการวิชาการให้กับชุมชน เราจึงเลือกพื้นที่เป้าหมายดังกล่าว ในการจัดกิจกรรมการจัดการขยะโดยมีตั้งค่าเป้าหมายไว้ที่ขยะจะต้องลดลงอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่จัดกิจกรรมไปแล้ว ซึ่งปรากฏว่าเราบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้จากการสำรวจจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อบต.พบว่าตอนนี้ปริมาณขยะทั้งสองหมู่ลดลงน่าจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่เราตั้งไว้แค่ สาม ทำให้เห็นชัดเจนว่าพฤติกรรมของชุมชนเปลี่ยนไปประชาชนเข้าใจหลักการในการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง สามารถนำขยะมาใช้ประโยชน์ได้สูงสุด
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับจากมหาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับซึ่งได้นำโครงการหมู่บ้านจัดการขยะต้นแบบนะครับลงมาใน หมู่บ้านฉัตรมงคลของเราซึ่งนะครับมีการอบรมนะครับให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับได้มีความรู้ในเรื่องจัดการขยะมี สาม อาร์ ในการจัดการขยะนะครับ ก็มี Reduce Reuse แล้วก็ Recycle นะครับชาวบ้านนะครับก็ได้ปฏิบัติเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้รู้สึกว่านะครับในหมู่บ้านนะครับก็มีความสะอาดเรียบร้อยขึ้นนะครับหลังจากที่ มีโครงการจัดการขยะลงมาในพื้นที่หมู่บ้านนะครับ
ผมก็ขอกราบขอบพระคุณท่าน คณบดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ท่านได้นำโครงการดีๆมาสู่ชุมชนของเราครับกิจกรรมที่ท่านได้มอบให้ก็ยกตัวอย่างเช่น การทำปุ๋ยหมักชีวภาพการทำบ่อหมัก ชีวภาพ สำหรับกิจกรรมดีๆที่ท่านได้มอบให้ก็เป็นประโยชน์กับชุมชนของเรามากทำให้ชุมชนของเราสะอาดขึ้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้ถนนหนทางสะอาดขึ้น ผู้คนสัญจรไปมาก็ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความเจริญหูเจริญตามากขึ้น ก็ ขอกราบขอบพระคุณครับ